ครับ ตอนนี้เดือนมีนาคมนะครับ พ.ศ. 2566 นะครับ กลางเดือนนะครับ เนื่องจากเราขุดบ่อมา 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็เบื้องต้นตอนนี้กลางเดือนมีนาเนี่ย ตอนนี้เนื่องจากเขาปล่อยน้ำในนานะครับ ในนาข้าว เราขุดบ่อแล้วรู้สึกว่าบ่อเนี่ยมันจะต่ำเกิน น้ำเลยท่วมนะครับ หลังจากเขาปล่อยน้ำเข้านาเขา ตอนนี้ปลาที่อยู่ในบ่อมันก็บางส่วนก็น่าจะอยู่ในบ่ออยู่นะครับ เราจะขุดบ่อเลี้ยงปลาเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมบ่อนะครับ แต่เบื้องต้นก็เราก็สันนิษฐานว่าปลาก็อย่าขอให้ออกไปนอกบ่อนะครับ นี่นะครับ น้ำท่วมบ่อ ขุดไว้เก้าบ่อนะครับ แต่ดูแล้วก็โอเคนะครับ น้ำ คราวก่อนดูรูปแล้ว น้ำท่วมกว่านี้ครับ แต่ตอนนี้นะดูน้ำมันก็จะเล่นขอบๆ บ่อ อนาคตเราอาจจะหาดินมากันรอบบ่อไว้นะครับ ไม่ให้น้ำท่วมบ่อ นี่นะครับ น้ำท่วมเบื้องต้น